สบายดีพี่น้อง วันนี้มาเลาะตลาดกับไอ้อ้วนใหญ่เด้อพี่น้อง กะค่ะกะเข้ามากะได้อันใบขี้หูดแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเลาะหาสิ่งไปลาบเนาะ
จ้า ได้ใบขี้หูดพี่น้อง กำละ 2,000 ตกเป็นเงินไทยกะกำละ
ฝากเลยเด้อ
5 บาท
ฝากไว้นี่ก่อน รถเฮาอยู่นี่ ฝากไว้
ป้าหมากเผ็ด หมากถั่วหลายขนาดเลย เอิ้นซื้อข่า
ไปกอง 5,000 ค่ะ อะไรฮะ น้ำเจ้า 3,000
กล่องก็ได้ค่ะไอ้อ้วน 5,000
อะไรฮะ เอาเป็นโลกัน อ้าว ขายเป็นโล ติดโลไปเลย
ผักอีเลิศ ผักคุณเลิศพี่น้อง
เลิศ เงินจะไป 20,000 บาท แม่นแล้ว ยังพันทอง
บ่นะ ใบน้อยโพด เอาใบใหญ่นะ
เอามาเดียวบ่
นี่เอา นี่
เดียว เลย เงินจะก่อนเก่า
ได้ผักอีเลิศพี่น้อง
มันมีได้ปลาดีได้
คนบ่มีเลยตลาด ฝนตก
น้องสุด
แซ่บแบบมื้อนั้นบ่
ลาบ ลาบ
เป็นบ่เฮ้ย ดูเลยคนสวยงามเบิด สันบ่ สันเลยเธอ
เอาสั้นเอาจังอ่อนเลยจ้ะ
อ่อนสุด เอาสุดครบบ่ เอาประมาณเท่าไหร่ 2 โล ตื่มเพียบีครบเบิดเลยให้
โลหนึ่งบ่
เดี๋ยวซื้อซิมไปละเด้อพี่น้อง
80 จำมันเด้อ กำหนึ่ง กำหนึ่ง 5,000 เด้ นี่เอาบ่
เอาเพียหายโอน
จ้าจ้า เออ เอาเด้อ เอาตัดให้ก็ได้ ครึ่งโล 25 ล่ะ แม่เต็มเลย คนอื่นเลย ตัวเองแล้วก็สวยๆ เลย ซับ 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 ซับให้ เอาซับให้หน่อยหน่อย ซับนี่บ่ได้เรียก ได้บ่ซับ เอามาตัวนี้บ่ เนาะ
เพิ่นซับให้เลยพี่น้อง
เออ เฮ็ดให้เลยได้ รับประจำเด้ เพิ่นซื้อใส่แบบนี้
แม่น
เออ บริการเต็มที่เด้ ข้อยเฮ็ดให้ มักเป็นแบบใดก็น้อยจัดให้โลด
มัน 50 ไปหน่อยนึง
แม่น
เบิ่งแม่
คุณเอา 45 ได้ให้
ไปให้นะ
เอาให้น้อยตึงมาหน่อยให้ก็ได้ไป เอาเนี่ย
มัดได้ก็
สิ
50 เออแถมให้มันหนึ่งมันน้อยให้ใส่ เออตื่มให้ซื้อนะแถมให้
คือบอกตัวนี้โอนนะ
เออเลือกเลย
ซีดยังนี่
ชิ้นงัวนี่เออแถมให้แล้วทางตัวใดก็ได้แถมให้
มันบ่งามอันนี้ค่ะโอน
เออเลือกเราเด้อบ่เป็นหยัง
นี่
เออวางแล้วจะไหนมาใส่ถุงตื่มมาแล้ว ตื่มอันนึงก็ได้ให้แถมหรือบ่
สิเติมสองอันก็ได้
อันนึงแถมให้นะพิเศษเลย10,000แล้วได้แถมให้นะ มีแถมไปนี่แหละเห็นกระเจ้าเลยเรียบร้อยมีแต่กระเจ้ามือแล้วก็ล้างต้มเลย ชี้ไปโคบีแล้วที่แถมถุงให้
เออเพิ่นได้ยิน <laughs> เพิ่นว่ามันหยังเลยเนาะกี้นี้ แม่ค้าพักให้เรียบร้อยพี่น้อง บริการดีขนาดหาเนี่ย
เออห้าเด้อมาเด้อ
เปลี่ยนห่านอะไร ปกตินี่เข้ามามีแต่ย่างไปห่านนั้น
เออเออ
เปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยน
แต่ไม่ค่อยได้แน่พี่อะหา
เอออ่ะสี่แล้วได้ครับว่าสี่ถุงแล้วนะ
สิเอาไป สิเอาไปเฮ็ดอันนั้น
เดี๋ยวนี่แถมให้
ต้มแซ่บเด้อซะ
นี่แถมให้ เดี๋ยวเอาเงินมาแถม
บ่ขมดอกคือมันนะ เนาะไอ้โอน
อีตื่มให้ตื่มให้
หน้าเจ้าเกี่ยงเลยเนาะ
เยี่ยงบ่ โอ้ย
งาม
ท่านเยี่ยงก็
หน้าไม่ค่ากับงามงาม
เออแค่นี้เนาะขาย่อเอาตื่มไปอีกนะ
อืม อ่า
นี่ขาย่อเนาะตื่มไปอีกเลยอ่ะ
เอาอีนี่เลยงามเลยค่ะ
อืม
เฮ้ ฮะ
แม่ค้าก็งามเนาะผู้ขาย
เอาของแถมได้
บ่เออ
งามมะลิเนาะไอ้โอน
งามมา
อยู่ในกล้องก็ยังงาม
ว้าวตื่นก่อน
เอาอีกมัดหนึ่ง
โอ้ยตื่นบ่ ตื่นมาแล้วเนาะ ตื่นก็มาประจำเลยเนาะ
พี่ให้สี่แล้วเด้ออีกบ่อีกอ้าว
เอาอีก
เป็นหกถุงเลย
ตกอยู่ประมาณ500กว่าบาทพี่น้องซีน
ได้160 4เนาะ สิไปทอน
<laughs> เอามา
แถมให้ทุกอย่างเลยเด้อ ใจขอบใจ เรียกให้บอกอะไร
โดย ไปแล้วโหยโอนพี่น้อง ได้ละ สองมัดสาม 3,500 บ่ได้เนาะ 2 มัด 3 บ่ได้ เออ เจ้าคือบ่เอาสอง 3 มัด 5 เออ ตื่ม 1,000 พอได้สามมัด
ก็อย่า ก็จะจ่ายสี่
เพิ่นจะจ่ายสี่ว่าซั่นพี่น้อง
เน่าถึงเจ้า
ผักบั่วบ่
บั่วเฮา
ยังอยู่เนาะ หอมรวมยังอยู่ หอมรวมอะ
ซื้อตั้งโลหนึ่ง ยังเหลือก็ 4 โล
เขียด
จุจี จุจี
จุจีใส่แกงหน่อไม้ เท่าไหร่เขียดนี่
15
15
เท่าไหร่จ้ะ
10,000 เท่านั้นแล้วอันนี้
วาย
เอาเนาะ กบมันก็ไปอืดยามนี่
12 ไปเลย
เออ แม่นแหละ สาวน้อย เราซื้อกระปุ้นน้ำปลาแดกเลย ซื้อเลยนะ เราสิลืม
แกะแล้วเดี๋ยวนี้ 5,000
หน่อยแท้เนาะ 5,000
4,000 ก็ได้
เอาไปแกะเอาบ่
ไปปิดเอา
ให้เบาหน้าเฮ็ดให้ขึ้นให้ ปลาหอยโข่ง หอย
เครื่องยังบ่ในตู้
มะเขือฮะ ยังบ่หลาย
เอาฟอง
กอง 5,000 บ่นี่ กะเจ้าบ่ขายเป็นโลคือแขกเนาะ แขกละขายเป็นโล
ขายเป็นกระป๋อง
ก็ได้ดีแหละ
ได้ดีไหมคะ
ได้ดีไหมคะ มาแล้ว อันนี้มันบ่ฮอดโล อยู่แต่แขกโลหนึ่งมีแต่ 6,000
ถ้าแขกเขามีซิงกลาง
เออ เออ
เห็นบอกมีซิงกลาง
เออ นำไปในโอนพี่น้อง เพิ่นจะสิซื้อแบบนี้ โอ้ ปลาดุก อ้าว ผักบงสาวน้อย มาเถอะผักบงนี่ ฮะ สามมัดสอง เออ เอาสามมัด ยาสาวน้อยเราลืมซื้อ ซื้อกระปุ้นน้ำปลาแดก สี่ก็บ่ได้นะ มัดน้อยแฮะเนาะ เฮาสิจ่าย ฮะ เอา 2,000 เท่านั้นเนาะ ຜັກກາດຫີນບໍ່ ບໍ່
เจ้าไปไหน
ຢູ່ຊະ แม่นแล้ว ผักกาดหินนะ แม่นบ่ มัดเดียวก็ยังเหลือแล้ว เลือกเอาจุ๊บแจนี่กับคุณพี่นี่มัน มัดละ 5 บาทพี่น้อง ให้เพิ่งยูคา
นางสะแงงก็มีให้ใช่ไหม
เห็ดหยังอะนะ
ปลาไปปิ้ง ขายเท่าไหร่
แม่อี
โอ้ มันอันนั้นเลย
โล 15
งามเลย สิทอดให้นางลุง
เออ โล 15 พอเอาอยู่ เลือกเอาเว้ย เออ เอาให้เป็นนั่นเอา เออ โตนะ
ทอด เอา 2 โลแล้วบ่ จะลดหาโต
โล 3
ขายเป็นมัด เขาสิเอาไปได้ปะ
เกือบโลเคิ่งนะ ปลาตัวน้อย
โล 2 เอา 5,000 ให้
อย่าไปติดรถบ่เชื่อ นี่ เอาสองตัวนี้
12 คนละโล ตัวนี้ 5,000
เอาตัวนี้บ่
เฮ็ดดี งาม
กอง 5,000 น่ะ
5,000 เบิด
โดย 5,000 เบิด เห็ดไข่น่ะก็ 5,000
เปื่อยเบิดเอาเห็ด
ไปแต่เห็ดดิบ เห็ดขม เห็ดผัก
กอง 5,000 ว่าซั่นพี่น้อง หนักอันนั้นเบิดละ
ลาไปก่อนเด้อ เพียงเด้อ ซื้อปลาไปไว้ทอดให้ลูกสาว
น้องลุงเพิ่นมักปลา
ขอบคุณเด้อจ้าทุกคน
จ้า
สาวนอมพาแซ่บ
จ้า บ๊ายบาย ขอขอบใจหลายเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย